ครับสวัสดีครับผมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ วันนี้เรามาทำกับข้าวเที่ยงกันเนาะ เสียงประตู <laughs> อ้ายว่าซั่น เดี๋ยวมาทำกับข้าวเที่ยงกันทุกคน กับบทเที่ยงแหละตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเนาะ เพิ่งจะ ประกอบรถแล้ว <coughs> หิวข้าวเลยมาเฮ็ดกับข้าวกินมื้อนี้สิมาเฮ็ด แกงอ่อม ปลา เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวสิตำพริกก่อน อันนี้คือปลาที่เราจะอ่อมเนาะนี่พริกท่านบางที่ตำนี่ใส่สารพัดอย่างเลยครับ มีชะอม ผักอีตูหัวเอ ผักขะแยงชีต้นหอมเห็ดสารพัดหมกบวบหมกอื้อ เนาะ รอให้น้ำเดือด เดี๋ยวมาโขลกพริกกันดีกว่า ด้วย สีสั้นๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ พอ เอาหลาย น้ำเดือดแล้ว เราจะเอา เทพริกลงเลยเนาะ มันแบบ รวบๆเลยนะ ไม่มี อย่างมากมาย เข้ากันหุงแล้ว ปิดฝากันสักหน่อย น้ำเดือดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาปลาลงเนาะบัดนี้เนาะ เอาปลาลงเลยนะครับ น้ำเดือดแรงแล้วเอาปลาลงเลยจึ๊บนี่ จึ๊บ ปิดฝา ปลาลงเดี๋ยวเอาน้ำยานางนี่มี น้ำยานางใบยานาง เนาะ ประมาณนี้ ตอนเช้าไปไปตลาดซื้อปลามา ครึ่งกิโลได้สามตัว เดี๋ยวเรา จะเอาอันนี้ออกกันนะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปเด้อ ครับ นี่ เอาหมกบวบ หมกบวบหมกอื้อลงก้อนเนาะ หมกอื้อคืออะไรวะสัน ก็คือฟักทองนั่นแหละครับ เดี๋ยวฟักทองสุกเดี๋ยวเราก็เอาเห็ด เอาเห็ดเอา ผักซุ่ม มูนี่ลงเนาะ เอาเห็ดลงแล้วเอาผักนี้ลงตามที่หลัง แล้วก็ปรุงสุกขึ้นมาเลยนะครับ คล้ายๆแกงหน่อไม้เนาะแต่ว่า ช่วงเดียวเช็ดแกงหน่อไม้แหละแต่ว่าบ่แม่นแกงหน่อไม้มันก็คือ แกงอ่อม ในสูตรของกระผมเองเด้อ มาว่ากันนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งหลังบ้าน บรรยากาศยามมื้อเช้าโอ้ยเย็นเย็นลมวัดวีดวีดเนาะ นะ เย็นดี ป่าไม้ไผ่ป่าหน่อไม้ ทางนั้นป่าหน่อไม้นะ หน่อไม้หลายจากมือสิไปหามาแกง ข้างหลังก็เป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านจัดสรร นะมีนกมีหยังนกกระสา หรือว่านกเจ้าเนาะเห็นบ่ เห็นบ่สมมุติเจ้าเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่นก มีนกมีหยังเต็มอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งหมอกัน โทรศัพท์ก็สิสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าบ่มีไมค์กันสั่นคือเพิ่น ระบบนี่บ่มีกันสั่นเนาะ ซัมซุงราคาบ่บ่แพงคือ ช่อง ใหญ่ๆดังๆกับเจ้า ฝากพี่น้องกดติดตามหน่อยเด้อเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ได้ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเข้ามาเบิ่งมาชม โรคภัยไข้เจ็บจะสุมีมามาเบียดมาเบียน แหมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เป็นตาแซ่บแล้วซิมเบิ่งก่อนนะ อ่า สุดยอด ครับ เอาเห็ดลงแล้ว โอ้ยเดือด แต่แซ่บครับ กลิ่นหอมหวนหวนเลยพี่น้องเอ้ย หอมปลาร้า แต่หมักอื้อยังบ่ค่อยสุกปานใด หมักอื้อยังบ่ค่อยสุกปานใด อ่ามันสุกคักๆจักหน่อย อีกสัก ห้านาทีเนาะ หิวแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ สักครู่เดี๋ยวกลับมา ครับผมนี่ก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอา ผักลงเลยเนาะสารพัด สารพัดผัก แบบมั่วตัว อืม จะกินผักอย่างต่อผักอย่างบาด <laughs> ทั้งผักขะแยงทั้งชะอมทั้ง ผักแท้ ครับ แซ่บอีหลี ทั้งชะอมทั้ง แมงลัก ทั้งผักอีตูทั้ง อย่างเอิด ขะแยง ขะแยงแมงลัก ชะอมผักอีตูผักเน่าผักเหม็น อืม สุดยอด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ไปหากินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนสุ ครับผม สบายดีสวัสดีครับผมเบิดสุผู้สุคนเด้อ